อีกไม่กี่ชั่วโมงต้องบินไปจีน แต่ยังไม่มีกระเป๋าคาดอกเลยอะ ก็เลยไปจัดตัวนี้แบบส่งด่วนมา เดี๋ยวเล่าให้ฟัง กับ Tomtoc Wonder T26 Daily Sling กระเป๋าสะพายข้างและคาดอกที่มากับวัสดุพรีเมียมไนลอน 1680D สวย แข็งแกร่ง ทนทานต่อรอยขีดข่วน และพร้อมจะลุยกับเราในทุกที่ ตัวซิปและรางจาก YKK จากประเทศญี่ปุ่น รูดใช้งานได้อย่างลื่นไหล ที่มาพร้อมกับขนาดความจุ 5.5 ลิตร พร้อมตัวล็อก Buckle Rotating 120 องศาจาก Duraflex ทนทานใช้งานได้ยาวนาน และนอกจากนั้นเลยด้วยจำนวนช่องใส่ของที่ให้มาเยอะมากๆ พร้อมขนาด 5.5 ลิตรเนี่ย มันทำให้เราใส่ของได้เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch Tissue Travel Adapter หรือแม้กระทั่ง Power Bank ก็ยังมีที่เหลือๆที่ยังใส่ของอื่นๆเพิ่มเติมได้อีกนะ ซึ่งโดยรวมแล้วเนาะก็จะเห็นเลยว่ากระเป๋าใบนี้มันได้ทั้งความสวย ความทนทาน และใส่ของได้เยอะมากๆ และที่สำคัญเลยเราตัดสินใจสั่งไปตอนช่วงประมาณทุ่ม 50แบบประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆเนี่ยเราก็ได้รับของแล้ว ซึ่งบอกเลยว่าร้านเนี้ยส่งเร็วมากๆ และนี่คือเหตุผลที่ว่า